สบายดีทุกคนเนาะสบายดีเนะาะสำหรัตอนนี้ไปไส่กาเดินทางมาทอดที่เมืองจำปาศักดิ์แคว่งจำปาศักดิ์นะสวัว่ายอยู่จุดนี้นะ่าจะเป็นจุดที่สาวบ้านมันมาค่ายอาหารกินแบบบ้านๆนะเส้นทางไปที่วัดผู่นี่อยู่จุดใจกลางตัวเมืองจำปาศักดินะ์นี่นะนี่นะจะมีปิ้งกล้วยเนาะนี่แทแซบเลย ยิงกุ้ยยัดไซเนาะอันนี้ตัดเซลเลยเนาะยัดไซใส่มะพร้าแล้วก็จะมีาหา่านแม่บานเ้านมีไล่เลยนี่นะจุดทีนะ่เราจะค่ายอยู่นี้ที่มีถั่วเนาะอันนี้ถั่วมีดิฟได้มีไดรนอัน,นี่ค่ายอยันนี้นะสบายดีนะแล้วก็จะมีมันแก้วเนาะช่วงนี้มันเผาเนาะบางท้องที่กับเอิญมันเผา เอานะอันเดียวนะแล้วก็จะมีขนมแบบบ้านๆนะนี่คองฟ้าขลองตอนนี่ขนมเลยนะจืนกล้วยนะอันนี้จืนกล้วยแต่แซบเลยเ,เคียบนะนี่นี่ไลายล่ทานนะนี่ทานมากอสมามารถมาอุดนูน่นพันใด้นะมีมะกล้วยนะมีกล้วยจืนกล้วยสุก เสาลนะกิ้งกล้วยนะก <sm illi> mm. ิ้งไม่ไม่เลยมีย <sk us se> ัดไส้แล้วมีบยัดไส้นะนี่ทั่วดินนะเป็นต้มเรียบร้อยแล้วทั่วดินนะอันนี้ทั่วยังทวเรื่องบ้ะเนี่เนาะอย่างนี้เคยกินอยู่นะแซ่บันนี่นะมีมันนี่นะมีมันมันเผามันเมันแกวเนาะทั่วดิน มีหลายๆหาายทานนะอยู่นี้นะทานไปทานไปไป,ไปมาต้องทำเอาอุดนุ่นพันใด้น,นนะเส้นทางไปที่วัดผูจำปาะซักนะนี่อันนี้ทัวเด่นเนาะอันนี้กล้วยนี่เปิ้งใหม่ๆนี่นะอันนี้ยัดใส่เนาะใส่มะพร้าวกินอหอมหอหมัดบ้านนะเออเห็ดใบไม้หรือปอกใหม่ๆเลยอันนี้มะกล้วยนะเป็นมะกล้วยน้ำนาะก็จะ,จะปลอก ปอกแล้วก็มาปีงเหนี่นะปีงสดๆใหม่ๆอันนี้เลยนี่นะเได้มาเที่ยวนะก็สามารถมาหนวอ,อยู่เมืองจัมปักสักได้นะกันมีบอนพักนะก็เห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาพักอยู่ไล่เนาะอันนี้มนะันมกวยนะ กวยมีทัวเอี่ยนะมีลายฮานอยู่นะอันนี้ก็ปิงอนะ่ะปิงธรรมดาเรียกว่ายัดไซก็ได้เนาะเลือกได้เลยนี่นะนี่ปิงซาลีได้นาะอันนี้ซาลีนะปิงซาลีนะปิงไม่ไม่แบบนี้เลยเนาะแต่แซ่บเลย าลีเนาะอันนึงเท่าได้ในค่ายอันนึ่งสิบพนะันเนาะนี่ 10, นะนสิงซาลีนะซาลีน้ำเพริงนะตัดเสบเลยเอาเป็นสีเรื่องๆเลยนะี่เนาะอันนึงสิบพันกีบนี่อันนี้มะกรวยเนาะนี่เราก็จะมีหยัดนะหยัดไซเดอร์กแบบปิ้งธรรมดาเรามีเนาะนี่ไม่ไม่เลยนะกล้วยค่ายาได้เนะน,นี่ยอันหนึ่งเนาะ ห้าหนอยสิบพันอ๋อหาานอยสิบพันหน่วยหนึ่งซองพันกรีบนะนี่นะไม่ได้ไ่ได้ค่ายแพงนะคือนะห้าหน้อยกินเลยบ้านนาเนาะแดนี่นะค่ายอยู่จุดนี้เนาะตามเส้นทางไปที่วัดผู่เนี่ยนาะจากนี่ไปวัดผู่ประมาณเจ็ดแปดกิโลประมาณนี้นะไม่ได้ไกลนะจ้า มาอุดนู่นภนายนเนาะกายมาทางนี้นะมาวัดผูเนะ่วนนี้อากาศเย็นนะสบายพอดีเลยเนะบอ่บอฮอนบ่หนาวเนาะพอดีนอนห่มผ้าเนาะพอดีเลยนี่นะปีกใหม่ๆนะตัวตัวยัดไส้ได้นะ ซองอันห้าพันวะโอเคเอาอันยัดไซให้ซองอันเอาตัวเอาตัวนี้ห้าพันตัวนี้ห้าพันได้ไหมสามารถเลือกได้เลือกได้นะเอายางละน้อยก็ได้นะฮ้อนฮ้อนหน่อไปะโอ้ไฮซ่ามันวะโอ้ใจดีเนาะ มันมีแทมเองนะอืมเจดีเลยนะตามเมืองจัมปาศักดิ์นี่นะมาอุดนู่นมานะเนาะมันก็จะมีแจ้งมีแทมได้เนาะซื้อไล่ถือนะว่าให้ทิพเพิ่นก็ดีเนาะ <c oughs> เป็นยังได้โซงนี้ค่ายดีอยู่ปะในค่ายเนาะคนมาเที่ยวไล่ปะมาอยู่เนาะเอ่อถ้าเพิ่นโองนี้ก็เริ่มมีคนมาเที่ยวไล่เนาะฉะนั้นจะเป็นตามวัดเที่ยงเพิ่นมาเนาะ เที่ยวฟังนี้เนาะจากเมืองจำปาซักนี่ก็จะออกไปที่เมืองสุขุมมาเมืองเมืองมุนเนาะเมืองมุนออกไปเมืองโค้งเนาะประมาณนี้เนาะข้ามาฟังนี้ก็ได้คือกันเนาะบรรยากาศธรรมชาติเนาะจะเห็นงดงามเลยมีวิธีชีวิตชาวบ้านเนาะนี่นะแบบอนบานจะมาค่ายอาหารกันกินเนาะ อยู่จุดนี้นะแล้วพิเศษเนาะอยู่ที่เมืองนี้เนาะทุกๆวันศุกร์นะเระจะมีตลาดนัดเนาะอยู่กลางเมืองเนาะทุกๆวันศุกรนะ์เนาะจะมีอาหารการกินลากล่ายเลยนะแล้วก็จะมีดอนแดงเนาะบางคนก็อาจจะบาทันหู้เนาะดอนแดงเคยไปเนาะเพราะอันนี้ก็ยังไม่เคยไปเนาะดอนแดงกำลังว่าสิไปเนาะ สี่ลองไปดอนแดงเนาะไปพักอยู่ดอนแดงลองเบิง่งว่าน่าจะมีบอลพักอยู่นะยังว่เคยไปเนาะมาไล่เทือแล้วบ่เคยไปเนาะมีดอนแดงกับไปยานลุมพ่นก็จะมีดอนเดดเนาะดอนเดทดอนคอนนะมีเกาะมีดออยู่ทางใต้เนะาะทางมัดธรรมชาติเนาะอยู่เกาะอยู่ดอนี่มาเที่ยวทางใต้ไปนะป่าก็ไล่ไล่นะ ทางใต้นี่ดับหนึ่งเลยเนาะป่าน้ำคลองเนาะก็จะมีเป็นซ่วงเนาะป่าป่าเลยว่าห้านันกินเนาะแบบบานๆวายอยู่จุดนี้มันก็จะมีค่ายเป็นแบบนี้เนาะซ่วงนี้จะมีเนาะปะไกรยทัู่ดินเนาะมีทั่วอันนี้ทั่วนี่เนาะอันนี้เพ่นเนจนทั่วอย่างทัวเรื่องเป่าโอทัวเรื่องเนาะมีตัวดิบแลวตัวสุกเลยเนาะ อีกจังน้อยก็จะมีบุญเนาะบุญวัดผูเนาะบุญนอใจอาจจะเป็นเดือนหนึ่งบ่ะเดือนหนึ่งว,ว่าเดือนซ่องเนี่ยนะเดือนซ่องเนาะโอประมาณเดือนซ่องซากกลเนาะอืมซ่องซากกลนั่นวัดผูนะบุญวัดผู่จำบาซากนะสามารถมาเที่ยวได้นะก็จัดขึ้นทุกๆปีเลยนะ